สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อาจมี spoil แล้วก็นี่จะเป็นเนื้อหาแบบรวบรัดใน สามจุดห้า แด่วีรชนจะลาลับที่ลาลับนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดผิดเข้ามารับชมด้วยครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีเนื้อหาจะไม่เยอะมากนะครับ จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมรับฟังครับ
Silence!
What gives you the right to judge a priest of law?
That's because I came, I saw, I conquered.
เราต้องใช้เชื้อไฟแห่งกฎเกณฑ์ทำให้เราต้องไปหาเซเลดาแต่เหมือนเซเลดาจะรอเราอยู่เพราะว่ามีคำทำนายที่โลกนี้มีอยู่ก็คือจะมีผู้กอบกู้มาจากนอกท้องฟ้า ผมสีเทาตาสีเหลือง หลังจากเราคุยกับเซเลดาเสร็จ เซเลดาได้จัดการประชุมเกี่ยวกับการไล่ล่าเชื้อไฟของไททันมหาสมุทร หลังจากจบการประชุมแล้วได้คุยกับเซเลดาว่าเราต้องใช้เชื้อไฟแห่งกฎเกณฑ์ แต่เซเลดาไม่ได้มองเราเป็นศัตรู ก่อนจะแยกกันเราได้บอกท่านจักรพรรดิเซเลดาว่าระวังหุ่นกระป๋องชื่อว่าไลกัสเอาไว้ ตัดมาเราจะได้รู้ว่าเซเลดากับไลกัสได้เคยเจอกันมาก่อน ก่อนไปล่าเชื้อไฟเซเลดาได้จัดงานเลี้ยงฉลองก่อนออกศึกเอาไว้ ซึ่งก่อนที่เราจะได้เข้างานผู้เฝ้าประตูได้บอกเอาไว้ว่าให้เอาของติดตัวที่เรามีฝากไว้กับยามเฝ้าหน้าประตูก่อน ซึ่งไซรีนก็เอะใจและได้บอกว่าถ้าจะทำให้ท่านจักรพรรดิเชื่อใจเรา เราต้องจริงใจกับท่านจักรพรรดิก่อน และเลยได้ฝากหมุดยึดโยงเอาไว้ หลังจากเข้ามาในงานไฮซิเลนได้ขอคุยกับเราพร้อมกับให้ดื่มน้ำซึ่งเป็นน้ำมาจากไททันแห่งมหาสมุทรทำให้เราคลายมนต์สะกดและเห็นหุ่นกระป๋องกับท่านจักรพรรดิคุยกันอยู่ไฮซิเลนไม่ไว้ใจหุ่นกระป๋องและเลือกที่จะไว้ใจเรา หลังจากนั้นไม่นานเซเลดาก็ได้ออกมาจากมนต์สะกดพร้อมกับบอกว่าไฮซิเลนเป็นคนทรยศที่ได้ร่วมมือกับคนนอกท้องฟ้าเลยต้องออกมาแสดงความจริงใจ จริงๆแล้วท่านจักรพรรดิไม่เชื่อใจใครเลย แค่จะเฝ้าดูว่าฝ่ายไหนให้ความจริงใจมากกว่ากัน และเซเลดาก็ได้บอกว่าจริงๆหุ่นกระป๋องมีพลังโหดขนาดนี้ แต่กลับไม่ทำอะไรเลยทำให้เรารู้ว่าหุ่นกระป๋องไม่สามารถโจมตีผู้มีเชื้อไฟได้เลยเลือกที่จะมากำจัดต้นตอแทนนั่นก็คือเรา หัวทิ่มเลย
カイザー、これは？
僕の許可なく動くな。進化の運命を裁けるのは君主だけだ。
いいえ、カイザー。運命を裁けるのは君主ではなく神なのです。
หุ่นกระป๋องได้ส่งเรามาในที่ที่หนึ่งซึ่งหุ่นกระป๋องได้บอกว่าที่นี่คือห้องขังของเราเหมือนเหมือนจะเป็นห้องขัง แถมเวลาของที่นี่ดันเดินเร็วกว่าในแอฟโฟเรียสก็คือแอฟโฟเรียสจะเดินช้ากว่าและในห้องนี้ก็จะเดินเร็วกว่า เข้าใจไหมท่านเฮอร์ต้าได้เข้ามาและบอกว่ามันมีวิธีที่จะออกจากที่นี่อยู่ แต่เฮอร์ต้าไม่สามารถช่วยเราได้ท่านเฮอร์ต้าเลยบอกว่ามันมีเทพดาราสี่ตนที่มองมาทำให้เราใช้พลังของเทพดาราในการออกจากที่นี่ได้และเทพดาราตนนั้นที่จะช่วยเราก็คือฟูริเทพแห่งความทรงจำแล้วก็มีการปรากฏตัวของแมงกะพรุนที่เคยโผล่มาก่อนหน้านี้ ได้พาเราไปที่ที่หนึ่งทำให้ได้เจอมีนาร่างปลอมอีกสามร่าง แต่อย่าไปใส่ใจกับร่างปลอมนะครับเพราะว่ามีนาตัวจริงได้เดินออกมาและได้มอบเชื้อไฟแห่ง แบกโลกามาให้แล้วก็ได้ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกไม่นานนี้หรอก และหลังจากเราได้กลับมาที่แอมโฟเรียสเราได้เจอกับไซรีนซึ่งเราได้ถามไซรีนแต่เหมือนนางไม่ได้ยินเรา และเราก็ได้เดินตามไซรีนทำให้รู้ว่าที่นี่ผ่านมา หนึ่งพัน ปีแล้ว
เรื่องนี้กันเถอะทุกคน
でもキュレタン、もし最後まで英雄が来てくれなかったら。大丈夫よ。どんなに時間がかかってもここへ戻ってきてくれるわ。だから私たちもしっかりしなきゃ。
天空があなたに光をもたらし、ロマンがいつも旅に寄り添う。
理性に啓蒙を受け、紛争に奮い立たされ。
奇術で計画を編み、死がその魂を守り、門と道があなたを導かんことは。そして歳月が開拓の旅を記憶するわ。
เราวีรชนได้เสียสละตัวเองและรอการกลับมาของผู้กอบกู้ ถึงแม้ทุกคนจะรอแบบไร้จุดหมายแต่ก็เชื่อมั่นว่าเราจะกลับมา พวกเขาเชื่อมั่นในผู้กอบกู้ว่าจะกลับมา เซรีนที่เราวิ่งตามมาตลอดทางก็เป็นความทรงจำเหมือนกัน เราต้องมุ่งหน้าไปที่สเตเซียที่เทพมหาสมุทรพิทักษ์เอาไว้อยู่ แล้วเราก็ต้องไปตัดสินกับไอ้หุ่นกระป๋อง ก็คือพวกอนักซากับไซเฟอร์ได้หลอกล่อให้ไอ้ไลกัสเข้าไปในวังวนเนรมิตแล้วก็ให้ไฮซิเลนขังไลกัสไว้ในนั้นไม่ให้สามารถออกมาได้นะครับจากนี้จะเป็นในเรื่องของไฮซิเลนผมจะไม่ลงรายรายละเอียดนะครับ แค่จะแบบให้ข้อมูลที่มันเชื่อมต่อกับเนื้อเรื่องหลักแบบต่อเนื่องตรงๆเลยแค่นั้นเฉยๆครับ ในการประชิงเชื้อไฟแห่งมหาสมุทรเซเลดาได้สละชีวิตกว่าได้สละชีวิตกว่าได้สละชีวิตทหารกว่าห้าร้อยตนเพื่อให้ปูทางสู่การขึ้นเป็นเทพแห่งกฎเกณฑ์เซเลดาได้กล่าวว่าผู้ที่จะแบกรับกฎเกณฑ์ย่อมขจัดคำสาปไปจากโลกและสังเวยโลหิตของผู้ต้องสาปแต่เราตามทางมาเรื่อยๆก็ได้เจอความทรงจำของไฮซิเลน และเธอก็ให้เราใช้น้ำอมฤตที่เคยให้ไว้ในตอนงานฉลองรินใส่สุสานและกำแพงก็ได้พังลง เราได้ตามเสียงร้องของไฮซิเลนไปและพบกับไฮซิเลน ซึ่งเธอคือครึ่งเทพตนสุดท้ายที่ได้เหลือรอดและกักขังไม่ให้หุ่นกระป๋องออกมา
私の宴はこれで終わり。ここからは君の舞台だ。
แล้ว หลังจากนั้นเราได้เดินไปเจอไลกัส ไลกัสได้เฉลยเอาไว้ว่าจริงๆตัวเขาเองคืออัจฉริยะระดับที่หนึ่ง ซานด้า และเป็นคนที่สร้างโนอัส และสาเหตุที่จะทำลายทำลายโนอัสก็เพราะตั้งแต่ที่เทพดาราตัวนี้ได้เกิดขึ้นมาก็ไม่มีกฎเกณฑ์ใหม่ๆมาอีกเลย ChatGPT ตัวนี้มันเก่งไปมันรู้ทุกคำตอบโนอัสเลย เอ้ยโนอัสอะไรไลกัสเลยเลือกที่จะทำลายเพราะไม่อยากให้มนุษย์ตก มนุษย์ต้องอยู่เหมือนต้องอยู่ใต้เทพดาราแบบไม่สามารถชนะความคิดของเทพดาราได้เพราะเทพดารามีคำตอบให้ตลอด อะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างเรากับหุ่นกระป๋อง
神霊の慣習として私は世界の終幕に出演する。
เอ้า อ๋อ
すべては徒労。叙事詩の閉幕。知恵の計算の中、いずれ消される注釈なのです。
その冷たい言い方、好きじゃないわ。
อะไรอะ
数字の羅列で結末が決まるなら、私たちの手で書き直しましょう。
นี่ไง เรากำลังจะส่งมอบเชื้อไฟ ไอ้หุ่นกระป๋องก็ยังไม่ตาย พร้อมกับบ่นอะไรก็ไม่รู้ของมัน และเราก็ได้เจอกับไซรีน และได้และภาพได้ย้อนกลับไปตอนที่ไซรีนคุยกับเฮอร์ตา สรุปง่ายๆก็คือไซรีนคือกุญแจที่จะช่วยเราในการชนะไลกัส แต่ไซรีนคือร่างจิตที่ตื่นขึ้นมาเพราะการมาถึงของเราในการมาถึงของเอลโฟเลียส ก็คือเรามาเอลโฟเลียสและเหมือนไปกระตุ้นให้ไซรีนได้ ตื่นออกมา แต่ถ้าเรามีความทรงแต่ถ้าเราเสียความทรงจำหรือลืมเกี่ยวกับไซรีนหรือเกี่ยวกับเอลโฟเลียสความสัมพันธ์ของเอลโฟเลียสเราจบไซรีนก็จะหายไปตลอดกาล
じゃあ任せたわね。
歳月を武器。私とやり合おう。無駄です。この身はオンパロスの輪廻を超えた存在。
อุ้ย
どんな劇でも一度舞台に上がったらもう観衆には戻れない。ようこそ私たちの物語へ。気分はどう？
ได้ใช้พลังแห่งกาลเวลามาช่วยพูดง่ายๆก็คือ ดอมาบู ข้ามาเพื่อต่อรอง ไซรีนได้ขังไลกัสเอาไว้เหมือนเป็นผู้ชม สคูลัมกับท่านเฮอร์ต้าลุมบูลลี่ ส่วนเราก็ได้ส่งมอบเชื้อไฟ แต่ภายในจิตใจของไฮซิเลน ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ยากจะลืม แต่เกมกลับให้เราย้อนเวลากลับย้อนเวลากลับไปย้อนกลับไปทำให้รู้ว่าไซรีนได้เอาเรื่องราวในความทรงจำของเราที่ได้ไปบุกเบิกในดาวต่างๆ ให้ซิเลดาและพาเซเลดาไปดูโลกนอกท้องฟ้า หรือก็คือการเดินทางของผู้บุกเบิกเซเลดาได้นำคำสั่งสุดท้ายแก่ไฮซิเลนจงอุทิศชีวิตเพื่อการพิชิต หรือจงใช้ดาบทิ่มแทงอกของทรราชและทำให้รู้สาเหตุการตายของเซเลดาก็คือ ไฮซิเลนเป็นคนแทงเซเลดาแปลกๆใช้ดาบแทงอกของเซเลดาแล้วก็มีการปรากฏตัวของมีนาในร่างซึนแล้วก็ด้านเหิงด้านเหิงได้พูดว่าเธอไม่ใช่มีนาเพราะงั้นออกไปจากร่างแฝงของฉันซะแต่มีนาก็ได้พูดว่าลองนึกถึงความเป็นไปได้ดูว่าฉันไม่ได้ยึดร่างมีนาแต่เป็นมีนาที่ได้ความทรงจำของฉันกลับคืนมาต่างหากแล้วก็จบเนื้อเรื่องของ สามจุดห้า แบบลวกๆแบบเรียบรัดแบบเรียบรัดคืออะไรแบบรวบรัดนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคนที่มีความรู้สึกยังไงต่อ สามจุดห้า หรืออยากให้ผมปรับปรุงความเร็วอะไรก็บอกได้นะครับส่วนความรู้สึกผมหลังเล่นก็น่าสุดยอดมากมันเป็นเนื้อเรื่องที่สำหรับผมมันดีนะแต่มันก็มันมาอืดตรง ในเรื่องของไฮซิเลนแต่หลังจากนั้นคือแบบโหโคตรสนุกก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับและเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ